ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ ได้เข้ามาในเกมของ Garena Free Fire เรากันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมที่ผมจะมาพูดนะครับผมในคลิปนี้ก็นั่นก็คือกิจกรรมของพีระมิดพิชิตยอดนั่นเองนะครับผมมานะครับผมซื้อเพียงหนึ่งนะครับผมแล้วไปต่อครับว่า รายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมจะไปยังไงเนาะในส่วนนี้นะครับผมคลิปนี้เราก็จะพามาชี้แจงนะครับแล้วก็พาเข้ามาเล่น ในส่วนของกิจกรรมนี้กันนะครับผมเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วของผมนะครับผมก็ได้เข้ามาพูดถึงกิจกรรมโปรเจกต์ครั้งใหญ่ของเกม Free Fire หนึ่งโปรเจกต์นะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมของ One Punch Man X Free Fire นั่นเองนะครับผมมานะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนาะแต่พอมาในคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นกิจกรรมสายเกิดเป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่ผมมองว่ากิจกรรมนี้ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน นะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมนี้มันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณเห็นไหมครับว่าหน้า pop-up นะครับเขาเขียนไว้ว่า พิชิตพีระมิดพิชิตยอดนะครับซื้อเพียงหนึ่งแล้วไปต่อครับลดราคาจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ diamond เองนะครับผมโอ้โหน่าสนใจมากนะครับผมเองก็สนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาสู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผมภายในนี้นะครับแบบที่คุณเห็นเลยนะครับว่าเขาเขียนไว้ว่าอันแรกนะครับผมเมื่อเราซื้อไอเทมนะครับผมอันนี้นะชุดแรกนี้นะครับผมซื้อหนึ่งอันนะครับผมเพื่อไปต่อครับ ซึ่งชุดแรกนะครับผมเขาลดราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนนี้นะครับคือให้เราเข้ามาซื้อนะครับผมแล้วเราสามารถไปต่อได้ นะครับผมนี่อ่านะครับ ซึ่งส่วนแรกเลยนะครับผมผมขอเป็น Evo แล้วกันนะซื้อ Evo แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็อยากได้กดสุ่ม Evo พอดีเลยนะครับในตอนนี้นะครับผมก็ซื้อไปนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ diamond นะครับ หลังจากที่ผมนะครับกดซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบ diamond เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือกดสุ่ม Evo นะครับชั้นถัดไปนะครับผมก็จะลดนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อ่านะครับ จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือให้เราสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับผมแล้วของทุกอย่างในนี้นะครับผมในชั้นนี้นะครับผมก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผมขอซื้อเป็นค่าละกันค่าหานะครับผมนี่อ่านะครับ อืม ขอเป็นค่าละกัน นะครับผมนี่สองร้อย diamond เนาะจัดไปครับผมนี่หลังจากที่ผมซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบอกไว้ว่าไอเทมนะครับผมจะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายนะครับผมมานะครับแล้วชั้นถัดไปนะครับผมก็ จะลดนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมานะครับนี่ชั้นนี้ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะมีแฟชั่นที่เราสามารถเข้ามาซื้อได้อยู่นะครับมีอยู่สามแฟชั่นด้วยกันนะครับคืออันแรกเป็น skin แฟชั่นรวมเนาะในส่วนของคล้ายๆหมาจิ้งจอกนะครับผมสิ่งที่สองก็เป็นแค่พระบุตรเนาะในวันสงกรานต์นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่สามคือผ้าคาดหัวนั่นเองนะครับผมราคาหนึ่งร้อยหกสิบ diamond นะครับผมนี่อ่านะครับอ่ะเอาไปว่านะครับผมเพราะยังไงเขาบังคับให้เราซื้อเนาะหนึ่งในสามชิ้นนี้นะครับผมด้านหน้าผมก็ขอซื้อเป็นผ้าคาดหัวแล้วกันนะครับจากราคาปกติอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบ diamond นะครับผมขออนุญาตซื้อนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบอกว่าไอเทมนะครับผมจะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะชั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมชั้นนี้ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่าราคาปกตินะครับของ skin แฟชั่นเซตนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมกล่าวว่าตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนี้เข้ามาลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ diamond เองนะครับโอ้โหน่าสนใจมากนะครับก็ผมเลยซื้อเลยแล้วกัน สี่ร้อยห้าสิบ diamond ครับ จับไปเลยครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับผมคุณได้รับรางวัลนะครับผมของรางวัลนะครับจากคุณส่งไปที่กล่องจดหมายของคุณนะครับผมอ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกล่องจดหมายกัน นะครับเดี๋ยวไปดูกล่องจดหมายกันดีกว่าครับนี่มาดูกันอ่าตอนนี้ไอเทมยังไม่เข้ากล่องจดหมายนะครับผมเพราะว่าเราจะก็ออกจากเกมแล้วข้อใหม่นะครับไอเทมคือจะเข้ากล่องจดหมายให้เรานะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากเกมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาใหม่กันนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับเข้ามาในหน้าเกมอีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องจดหมายกันดีกว่านะครับว่าไอเทมนะครับผมจะเข้ามาในกล่องจดหมายให้เราหรือยังนะครับมาดูกัน อ่านะครับตอนนี้นะครับผมไอเทมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับทั้งหมดเลยนะขออนุญาตมารับก่อนเลยนะครับผมในส่วนของกดสุ่ม อีโว นะครับห้าใบนะครับนี่อ่านะครับนี่รับเรียบร้อยนะครับกดสุ่ม อี โว ห้าใบครับแล้วก็ขับไปเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของห้านะ นี่ค่านี้นี่อ่านะครับค่านี้นะครับผมนี่เคเฟียวดีเฟียวดีครับนี่เราก็สามารถเข้ามากดรับได้แล้วเพราะว่าผมซื้อเสร็จแล้วนะครับนี่อ่านะครับแล้วก็ขับไปเลยนะครับเป็นผ้าคาดหัวนั่นเองนะครับนี่ผ้าโคกหัวเนาะนะครับนี่อ่านะครับซ่อมหมวดด้วยนะครับผมในส่วนของค่านี้นะครับก็มากดรับเลยแล้วกัน นี่แล้วเราก็สามารถใส่ได้เลยนะแล้วสุดท้ายคือเซตแฟชั่นนะครับผมครบเซตเลยนี่อ่านะครับนี่โอ้อยากกัดราชาเลยนะ นะครับแพนเลตไนท์นะครับผมนี่เราก็สามารถเข้ามากดรับได้แล้วครับมารับเลย และในที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาทำการกดรับครบชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาในส่วนของเซ็ตแฟชั่นสุดแรงอย่างนี้นะครับ ก็คลาสอาจจะเป็นแค่คลาสสีฟ้าผมกะว่าผมมองว่าคลาสสีฟ้านะครับบางอันมันก็สวยบางอันก็บางไม่ใช่บางอันนี่บาง skin ก็สวยครับบาง skin ก็ไม่ค่อยสวยเนาะแล้วแต่เนาะในส่วนนี้นะครับ ผมกะว่าเราได้มาก็คือว่าเอาไว้เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นของ limited เรียกว่า limited ได้นะกิจกรรมแบบนี้นะครับ และแน่นอนว่า ถ้าหากทางเกมนะครับนำกลับมาขายอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมน่าจะขายในราคาที่แพงกว่าราคานี้แน่นอนครับว่าจะขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond หรือว่าราคาเต็มเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้เข้ามานะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมเราก็ได้รับเซตแฟชั่นเซตนี้ไปแล้วนะครับอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับเซตนี้นะครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับนี่ส่วน item แต่ละขั้นที่คุณซื้อลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นราคาของสิ่งนั้นนะคือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันนะครับผมที่คุณจะก็ซื้อก่อนเพื่อปลดล็อกของรางวัลใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับอ่านะครับก็คือว่าเป็นกิจกรรมเนาะที่แบบ ขายของในเกมอีกทีหนึ่งเนาะที่เกมมันก็มาขายของก็จะขายแฟชั่นเซตนี้แต่ว่าจะขายชิ้นหนึ่งก่อนเพื่อจะมาขายแฟชั่นเซตนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่แล้วก็ใส่เลยแล้วกันนี่ใส่ได้เลยนะนี่ใส่เรียบร้อยนะครับนี่โอ้ คู่กับไซตามะได้ไหมเนี่ยดูนะครับสภาพนี้เลยนี่โอ้ใส่ผมใส่แว่นตาด้วยนะตอนนี้ <laughs> ปิดบังใบหน้าหมดเลยครับดูไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือโจรหรือว่าใครวะเนี่ยนะครับอยากกับอีอีบเลยเนาะอ่ะนะครับผมดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาฝากกิจกรรมนี้เนาะในส่วนของกิจกรรมพีระมิดพิชิตยอดนะครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเรามารีวิวแฟชั่นนี่เห็นไหมครับเท่มาก นะครับ ความเท่นะครับแล้วก็ผมมีหมัดของไซตามะด้วยนะครับเลยดูเท่ขึ้นไปสองเท่าเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ครับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการรีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับใหม่ภายในเกม Free Fire กิจกรรมนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเนาะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ